เฮ้ยเก่งกล้าเก่งกล้านายจะทำไรน่ะแย่ละขัดขวางไว้มาข้างบนเป็นไงบ้าง โอ้โหแย่ละ เฮ้ยมีใครตีตรงนี้อยู่เฮ้ยไอ้แมมมอส รีบตีรีบตีรีบตี จุไว้จุไว้เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นจะตายแล้วน่ะฮันเดอร์จะตายแล้ว เฮ้ยรีบตีรีบตีโอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาเล่น Pokemon Unite Challenge ครับทุกคน Challenge เนี่ยคือความท้าทายทุกคนซึ่งความท้าทายในคลิปนี้คือผมจะทำการมาเล่นเกโคกะทุกคนแต่ว่าห้ามใช้ท่า United ครับทุกคนหรือก็คือถ้าเกิดว่าผมเผลอใช้แม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าเกมนั้นอ่ะผมจะชนะก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเผลอใช้แม้แต่ครั้งเดียวคือเท่ากับแพ้ทุกคนโอเคนะว่าความท้าทายของ challenge เนี่ยผมนำการไปโหวตไปในชุมชนฮะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนเราต้องมีบทลงโทษนะถ้าเกิดว่าผมเล่นเกมนี้แพ้ทุกคนผมจะทำการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะผมบอกเลยนะว่าแซ่บแน่นอนนะผมบอกเลยแต่ก็คงรู้ผลอยู่แล้วมั้งผมคงชนะอยู่แล้วแหละไม่อยากโม้ฮะทุกคนโอเคไปทำการไปดูเลยดีกว่าทุกคนว่าเกมจะเป็นไงบ้างนะผมขอบอกเลยนะว่าประวัติการเล่นเกโคกะผมเนี่ยคือสุดยอดฮะทุกคนผมจะเปิดประวัติให้ดูนะทุกคนประวัติของเกโคกะผมคือนี่ไงทุกคนผมเล่นเกโคกะมาตั้ง1ครั้งเลยนะเป็นไงโคตรเก่งนะทุกคนเพราะงั้นในเกมนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสแพ้สูงเลยนะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าทุกคนปะ let's go ตอนนี้คือผมอัดตอน1ทุ่มนะทุกคน1ทุ่ม6นาทีนะซึ่งเกมเนี่ยเราใช้เวลาเล่นเพียงแค่10นาทีนะทุกคนเพราะงั้นผมจำการเล่นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะแพ้คือแพ้เลยนะทุกคนไม่มีแก้ตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมจะไม่ตัดช็อตที่ผมชนะมาลงนะทุกคนโอเคนะและก่อนไปรับชมเนี่ยผมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยการกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZeroOMG นะทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาด challenge แบบนี้นะทุกคนโอเคปะลุยนะฮะส่วนคลิปหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ผมเล่น challenge อะไรก็เราพิมพ์บอกได้นะทุกคนอย่างห้ามตายห้ามเดินห้ามนั่งห้ามหายใจอะไรคนนี้ก็ได้นะทุกคนโอเคนะโอเคปะลุยเลยฮะทุกคนผมขอเล่นแบบ battle ทั่วไปทุกคนเนื่องจากว่าเกโอกะเนี่ยผมเล่นเพียงแค่1ครั้งไงกลัวเล่นแบบจากอันดับคือผมเป็นตัวถ่วงเพื่อนนะโอเคฮะหาห้องก่อน1ทุ่ม8 นาทีนะไม่มีการตัดคลิปไม่มีอะไรทั้งนะฮะ มาทุกคนมาเจอละพร้อมเลยละกัน2นิ้วด้วยเป็นไงเท่ไงมาทุกคนเราเลือกเกโอกะก่อนเลยมาเลยมาส่วนเซต item เนี่ยคือผมเอาตามคำแนะนำมาทุกคนเซตนี้เลยนะ0ปะเริ่มเกมไอ้ย่าเก่งกล้าโคตรเท่ทุกคนดู skin นี่โหโคตรเท่เลยนี่ skin โคตรเฟี้ยวฮะทุกคนกราเบียเท่แล้วน่ะ ready go โอเคมาอันดับแรกเนี่ยอัพท่าฟองน้ำก่อนแล้วกันมาเอาไว้ bubble ก่อนตีอย่างที่โอเคฮะขอนะตอนนี้น่ะโอเคได้แล้วฮะไงฟูกิได้นี่ขอแยกนะโอเคเรียบร้อยลาเพื่อนทุกคน1 2โอเคได้ตัวแทนมาฮะ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย มันจะมาฟาร์มหรือยังนะ เฮ้ยเจอกาเปียสว่ะตัวแทนกระถางยังเงาพันล่านี่หว่า เอานะเราแยกมาดีกว่าทุกคน ช่วงแวบ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยแล้วไปที่ไหนล่ะไม่ตายหรอ มาดีมาดี ตัวแทนพุ่งไปปุ๊บตีหนึ่งตีสองนี้ถือว่าปล่อยไปก่อนนะบอกเลยถ้าเกิดของเอาจริงคือมันตายนะไม่อยากโม้หรอก ตีอย่างทีนะคน เราว่าเราไปฟาร์มเวลดีกว่านะคนเหมือนว่ามันจะเป็นการถ่วงเวลามากกว่านะเราไปเอาเวลก่อนดีกว่าอาหารการนิ้ง เฮ้ยถ้าบับเบิ้ลผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยป่าโอ้โหป่าไม่ฟาร์มอ่ะเนี่ยเราทำให้แทนละกันถ้านายไม่ฟาร์มเราขอฟาร์มแทนละกันนะเราเจอบอทฮาร์ดโคเกมนี้เนี่ยไม่น่าใช่คนนะ เพราะว่าถ้าคนไม่น่าเป็นแบบนี้นะผมว่า แล้วดิขนาดป่ายังไม่เอาเลย ลงมาป่าโอเคผมควรอัพท่าแยกเงาพันล่างนะคนมาแล้วเรามาช่วยแล้วไอ้นกน้อย นกน้อยเจอเราแน่นี่เงาพันล่างบับเบิ้ล ไม่ มาเลยเนาะมาดิ แต่ถ้าบับเบิ้ลไปก่อนนะคนขอชานะ ปึ๊ดโอเคดังได้ป้าหนึ่งทียังเงาพันล่างนะคนขู่ไปก่อนขู่ไปก่อนเฮ้ยจะตายอย่าละ บับเบิ้ลไปก่อนโดนอยู่นะอย่าทำเราเลย เงาพันล่างสวนไหม นะขอเชอรี่นะ1 2โอเค ตอนนี้มีฮิโนมุมาทุกคน โหเน็ตไม่ดีอ่ะโหโคตรแหลกทุกคนไปเลยนะว่าผมใช้เน็ตตัวเองอะเน็ตบ้านผมโดนตัดฮะทุกคน น่าดีขึ้นเยอะเลย โอเคลื่นแบบนี้แหละ ว่าไงฮิโนมู ตีไปฮะทุกคนแย่งเงาไป โอเคมันได้ทุกคนไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ตีไปก่อน หุยมันเลยโคตรแรงแย่งเงาไปแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยแย่งเงาโอ้ไม่ทัน แย่แล้วจู่ๆก็มีภาพมาม่าเผ็ดลอยมามันดังข้างบนฮะทุกคนแย่ละ เหมือนว่าเราจะเสียข้างบนนะเนี่ย21โอเคไหวอยู่มันได้35ใช่ไหมได้เดี๋ยวเอาคืนให้นะขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันตอนนี้เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าไม่ save ไว้แย่แน่นอนหาถ้าดาวใจน้ำชัวร์มา มีดาวใจน้ำไปก่อนโอเคกาเปียไปดักฮินามูให้ถือว่าสวย โอเคเรียบร้อยทุกคนมา เราได้แต้มละเข้าหนึ่งทีดัง ได้เรียบร้อยดูทรงแล้วคงไม่ได้กินมาม่าเผ็ดหรอกนะผมบอกเลยดูลายเกมคือผมน่าจะชนะทุกคนมาข้างล่างหนัวมาทุกคน เราต้องไปช่วยแล้วล่ะ แย่งเงาไปโอเคมันหนีไปหมดละมันเจอผมไงแล้วมันหนีไงไปไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคตาย แย่เงาหนี ผมตัวบางไงเลยต้อง save หน่อย ปาดาวจาไป โอเคถ้าอยู่ไหนมันละห้ามเอาทุกคนห้ามไม่ได้ทุกคนดูมันเอาให้ผมอยู่ดีนะมันเอาให้ผมอยู่ดีอ่ะงั้นเอาไปว่าห้ามใช้ดีกว่านะโอเคเนี่ยมาบังคับอัพทุกคนผมไม่ได้กดอะไรเลยนะมาบังคับอัพเฉยๆปึ๊บหลบก่อนดาวใจน้ำไป โอเคฮะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเราใจเย็นนะ อ่าฮะดาวใจน้ำไป ขู่ไปก่อนวิตังเรียบร้อยนี่หายสวยดิหลบก่อนหลบก่อนดูลายเกมก็คงชนะอยู่แล้วแหละเกมหรอ โหแย่ละตายแน่เราจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยผมใช้แย่งเงาพันล่างใช้อันตินะบอกเลยมีเฮ ตอนนี้คือผมห้ามใช้ไง มี FC คนนึงบอกว่าเล่นจูไนเปอร์นะได้อยู่แล้วคลิปหน้าไว้เจอกันฮะจูไนเปอร์เกนก้า เกนก้านายจะทำไรน่ะแย่ละขัดขวางไว้ โอเคอย่างน้อยมันดังไม่ได้ก็โอเคอยู่ ตายหาได้ดาวจาน้ำเพิ่มโอ้โหแย่ละตัวเจอพวกนี้ด้วย เอาดิครึ่งหลอดนะมาดิ ธาตุน้ำชนะธาตุหินนะรู้เปล่า เฮ้ยหรือว่ามันเป็นธาตุดินวะ แย่งเงาไปขู่ไปก่อน แย่งเงาขู่ไปก่อนฮะโหไม่ได้ละเกงก้ามาอย่างนี้อย่าเข้ามาไอ้ฟูกิบานะ โอเคดาวใจน้ำไป โหไม่ไหวว่ะเกงก้าโหดเกินไปนะขอซุ่มก่อนขอซุ่มก่อนอยู่ในป่าละเมาะก่อนนั่นนึงเกงก้า รู้สึกว่าเกงก้าอันตรายนะอันตรายมากฮะทุกคน โอเคไม่อันตรายละโอ้โห ดูมันตีผมดีทุกคนหลับด้วย เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายโอ้ อันติไม่ได้ไงถ้าเกิดอันติได้นะผมสวนไปแล้วโอเคทุกคนข้างบนได้โลตอมนะก็ถือว่าได้อยู่เดี๋ยวเราไปว่าอีกทีตรงที่เราได้ฮันเดอร์ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราได้ฮันเดอร์เมื่อไหร่ก็นะมีเฮโอเคยื้อไว้ยื้อไว้เรามาช่วยแล้ว เราจะน้ำไป ตายนะไม่หนีอ่ะอย่าน้ำต่อวิไม่โดนโถ่ย ตีเกงก้าก่อน ตีมันตีมันตาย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  โอเคฮะเอา point ก่อนนะแย่งเงา ขอดังก่อนดังก่อนค่อยตายทีหลัง สิ่งที่สำคัญคือทำแต้มมาทุกคนไม่ใช่การฆ่านะ โอเคดังก่อนดังก่อน โอ้โหเรียบร้อยโดนทุ่มหลบก่อนแล้วกันคือแบบผมเล่นเพียงแค่หนึ่งครั้งอ่ะผมก็หกขนาดนี้ละ โหแย่ละทุกคนแมมมอสมาละ ฮึบแย่เงา ตีแล้วแย่ไป เรียบร้อยฮะหลบก่อนละกัน เฮ้ยมีใครตีตรงนี้อยู่เฮ้ยมีแมมมอสมันจ้องเล่นผมน่ะมันเดินมาหาผมใหญ่เลย ฮึบแย่เงาก่อนแย่เงาก่อน เฮ้ยแย่แล้ว โอเค ตายนั่นน่ะเก่งกล้า ผมก็จะตายเหมือนกัน หลบ โอ้โดนหลับก่อนเถอะจะใช้ดาวจาน้ำซะหน่อยเรียบร้อยฮะเสียแต้มไปเลยเฮ้ยทันเดอร์เกิดว่ะทุกคนแล้วปกป้องตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมี point เต็มเลยเมื่อกี้ผมเห็น มันตีทันเดอร์กันหรือเปล่านะ โดนล้าคือจบไปนะ ดูทรงแล้วไอ้พวกนั้นมันคงรอร้ายเราเลยฮะทุกคน เราต้องรีบตีแล้วล่ะ รีบตีรีบตีรีบตี จูไว้จูไว้เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น รีบตีรีบตีรีบตีเดี๋ยวมันมาทุกคนตายแล้วน่ะฮันเดอร์จะตายแล้ว เฮ้ยรีบตีรีบตี เฮ้ยโอเคได้โอเคสวยดิ อย่างนี้เกมจบแล้วทุกคน นี่ไงล่ะ เราไม่สนใจหรอกจะทำแต้ม ขอแค่ได้กดครั้งนึง กด ดังไป ยิงเงาพลังหนีสวนคืนด้วย ยังเงายิง ผมต้องเก็บเกงก้าก่อนอ่ะ ผมคือตอนนี้คือผมต้องเก็บเกงก้านะ เรียบร้อยแล้วคนชนะละ ดูเวลาก็รู้ว่าทุกคน24 วินะเออมาม่าเผ็ดคงไปคลิปหน้าแหละมั้ง ผมไม่ได้อะไรมันยากๆกว่านี้คือแบบนี้มันง่ายไปไงดูเกงก้านั่นน่ะ โอ้โอ้ครึ่งหลอดใจเย็นพี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วคนเกิดไม่ทันละ เรียบร้อยชนะแล้วทุกคนวอนเรียบร้อย time up MVP คือผมชัวร์100%บอกเลย เอ้า MVP ไม่ใช่ผมเหรอ อ๋อ มาค่าเยอะกว่า โอเค ก็ถือว่าดีนะทุกคนส่วนคลิปหน้าเนี่ยถ้าอยากผมได้ challenge อะไรก็ลองพิมพ์บอกได้นะคน ซึ่งผมได้ทำการเปิดโหวตไว้เรียบร้อยละนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ see you เกียวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคน